ขออำนวยพร เหล่าศิษยานุศิษย์ พระครูมงคลญาณหลวงปู่คำพองปัญญาวุโธทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่า เป็นวันอาจาริยบูชา ที่เราเราลูกศิษย์ จะได้ร่วมกันประกอบพิธีทักษิณานุประทาน เรียกว่าทำคุณงามความดีเพื่อถวายองค์ท่านเป็นพุทธบูชา เราจะมักนิยม ได้ยินคำว่าทำบุญอุทิศให้แก่ ผู้ตาย แต่ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมากด้วยวาสนาบารมีท่านมากด้วยบุญกุศล เราจะขอใช้คำว่าอาจาริยบูชาเพื่อเป็น อุเพกตะปุญญาตา อุทิศเอาคุณงามความดีของท่านมาเป็นที่พึ่งของเราเราทำบูชาท่านเพื่อให้ท่านนั้นได้ปกป้องคุ้มครองเราด้วยคุณงามความดีขององค์ท่านด้วย ในโอกาสนี้ อาตมาภาพจะได้ขอยกธรรมะ เล็กน้อยเพื่อเป็นปกิณกะประดับสติปัญญาท่านทั้งหลายว่า ในโอกาสอย่างนี้อยากเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้ ประกอบ ธรรมอันเป็นตัวอย่างสองประการ ที่เราเราทั้งหลายได้ยินมาบ่อย แล้วเราว่าธรรมอันเป็น ทำให้เราเป็นบุคคลที่หาได้ยากสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือ เป็นบุคคลที่ เอื้อเฟื้อ ต่อ อนุชนรุ่นหลังเป็นคนที่มีอุปการะต่อบุคคลรุ่นหลัง เขาเรียกว่า บำรุงเลี้ยงดูบุคคลผู้เป็นลูกหลาน บุคคลผู้อยู่ใต้อานัตของเราอยู่ใต้ปกครองของเราเนี่ยท่านเรียกว่าประพฤติตนให้เป็นบุพการี ประการต่อมาก็คือกตัญญูกตเวที เรารู้แล้วว่า บุพการีนั้นมีพระคุณต่อเรามากมายขนาดไหน เราต้องประพฤติธรรมสองอย่างไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือกตัญญู คำว่ากตัญญูมาจากคำสองคำคือคำว่ากตะ บวกกับอัญญู อัญญูแปลว่ารู้แล้ว กตะแปลว่าจึงทำ เรารู้แล้วว่าอะไร รู้แล้วว่ามารดาบิดาปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูอาจารย์มีพระคุณต่อเรา อย่างไร กตะเราถึงทำกตัญญู ต่อท่านตอบแทน ฉะนั้นคำสองคำมาบวกกันคือรู้อัญญู กะตะแปลว่ากระทำแล้ว จึงรวมกันเป็นว่ากตัญญูคือรู้แล้วว่าท่านมีคุณงามความดีต่อเราอย่างไร เราจึงกระทำตอบแทนท่าน ในที่นี้ในความเป็นชาวพุทธเราจะเอาแต่กตัญญูอย่างเดียวก็คงไม่ได้ จะต้องใช้กะตะเวทีด้วย กตัญญูกระทำกตัญญูความดีต่อท่านแล้วเราต้องต้องกะตะเวทีคือกระทำตอบแทน มากบ้างน้อยบ้างตามสมควรแก่เหตุและปัจจัย และในโอกาสอย่างนี้ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ว่า ในวันกตัญญูซึ่งเป็นวันที่ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพองปัญญาวุโธนั้นท่านได้เป็นคล้ายวันละสังขารของท่าน ท่านให้ธรรมะแก่เรา ว่าให้เป็นคนปล่อยคนวางให้เป็นคนพิจารณาความแก่เจ็บตายว่าเป็นของธรรมดาให้พิจารณาว่าทรัพย์สินสมบัติญาติพี่น้อง ทั้งหลายล้วนไม่ใช่ของเราสิ่งที่เป็นของเรานั่นก็คือจิตดวงเดียวเท่านั้น ในโอกาสอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านจึงให้เป็นปริศนาธรรมว่าเราควรประกอบธรรมสองอย่างไปพร้อมกันด้วย ก็คือหนึ่งกตัญญูกตเวทิตา สอง อกตัญญู หมายความว่าอย่างไรพระชวนให้เราอกตัญญู เรากตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณต่อเรานั้นใช่ถูกต้อง แต่คำว่าอกตัญญูท่านไม่สอนนี่ อกตัญญูคือต้องอกตัญญูต่อใคร ท่านก็ชวนว่าอกตัญญูแปลว่าไม่ทำ มาจากคำว่าอกตะบวกอัญญูอกตะแปลว่าไม่ทำอัญญูแปลว่ารู้แล้วรู้แล้วจึงไม่ทำ คือเรารู้แล้วว่า ความโลภนั้นไม่ดี ความโกรธนั้นไม่ดีความหลงนั้นไม่ดี เมื่อเรารู้แล้วอย่างนี้จึงไม่ทำ กตัญญูกตเวทิตา ทำคุณงามความดีตอบแทนบุคคลที่มีพระคุณอกตัญญูกตเวทิตา ทำคุณงามความดีเป็นเครื่องลบล้างกิเลสทั้งหลาย ท่านจึงบอกว่าวันนี้จึงควรเป็นทั้งกตัญญูจึงควรเป็นทั้งวันอกตัญญูฉะนั้นเราท่านทั้งหลายได้มาประกอบการกุศลมากมายหลายกิจกรรมทั้งทาน ให้ทานไปแล้วรักษาศีลไปแล้วสมาทานไปแล้ว ภาวนาก็ฟังธรรม ให้เป็นอาหารใจ ให้เป็นวิญญาณอาหาร บาลีท่านมีไว้ว่า เอโกวะมัจโจอเจนติเอโกวะชายเตกุเล ธรรมดาของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเกิดเมื่อเกิดมาก็เกิดมาคนเดียว เมื่อตายไปก็ไปคนเดียว ฉะนั้นจึงไม่ควรโศกาอาดูรอาลัยอาวรณ์กับ สิ่งทั้งหลายที่มันล่วงไปแล้วกับบุคคลทั้งหลายที่มันล่วงไปแล้วเราเกิดมาในโลกนี้ก็เพื่อมาพบปะสังสรรค์กันชั่วครู่ชั่วคราวสุดท้ายต่างคนก็ต่างไปจิตดวงนี้มาดนมาคนเดียวก็ไปอย่างเปล่าเปลี่ยวฉันใดก็ฉันนั้นฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพองท่านได้สอนเราไว้เสมอว่า ให้มันภาวนา อย่าเสียเวลากับวัตถุธรรม ยิ่งเราเสียเวลากับวัตถุธรรมมากเท่าไหร่คุณงามความเลว คุณงามความเลวนะมันจะ บ่งเกิดขึ้นในจิตใจของเรามากขึ้น เป็นเท่าทวีคูณฉะนั้นในวันอย่างนี้อยากจะขอชวนเราท่านทั้งหลาย ให้มันเป็นบุพการีที่ดี ให้มันเป็น กตัญญูกตเวทิตาบุคคลที่ดี ประกอบเป็นอาจริยบูชา ด้วยการทำอย่างไร ด้วยการเป็นคนอกตัญญู ประกอบกตัญญูด้วยความเป็นคนอกตัญญูต่อกิเลสทั้งหลายตามคำแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอน แล้วเราก็จะ เป็นการทำบุญ ที่คุ้มค่า เป็นมาตาปิตุอุปัฏฐานัง คือบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ใช่ว่ามีอาหารถวายมีปัจจัยถวายจะเราจะได้บุญมหาศาลการทำบุญมหาศาลคือการทำลายโลภโกรธหลงออกไปจากจิตใจของเรา ในโอกาสนี้ อาตมาภาพ ในนาม พระสงฆ์ที่มาร่วมถวายความกตัญญูต่อองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพอง ปัญญาวุโธในการนี้ขอ อาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าและคุณพระสังฆเจ้าคุณพระไตรรัตน์อันประเสริฐนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายผู้เป็นศิษยานุศิษย์ ขององค์ท่าน ได้เป็นผู้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุให้มีอายุที่ยืนนานตามสมควรแก่อายุไข วรรณะให้มีผิวพรรณที่ผ่องใสสุขะให้มีความสุขกายสุขใจพละให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีเจริญสีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญวันเสมอสมัย นิราชโรคนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์สัพพกุศลใดขอให้สมประสงค์ทุกคนทุกท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เทอญ
สาธุ